มีออลี่คิมแล้วก็พี่เก่ง ไปกันสามคน ซึ่งโอ้ยต้องต้องเล่าจริง ๆ อันนี้เพราะว่า คือพี่เดียน่าเขาเขาเขาติดงานใช่ไหมคะแล้วแล้วอ่าวันที่เราจะไปเนี่ยมันค่อนข้างด่วนหุนหันพลันแล่น เพราะว่าอ่าเราเราคุยกันแล้วเราไปเลย ซึ่งพี่เดียก็คือติดงานติดภารกิจ แต่พี่เดียอยากไปด้วยมากที่อุดร พี่เดียเลยบอกโอ้ยทำยังไงดีอยากไปด้วยจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นว่า พี่เดียจัดให้ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ชุด อ่าคุณแม่ไปรับ คุณแม่พาไปทานข้าว แล้วก็มีพี่ไม้พ่อไม้พี่ลมพร พี่แคนดี้แม่แคนดี้ลากแก่น มากับเราไปกินข้าวกันคือเจอกันสรุปก็คือไปเจอกันที่นู่นด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสไปรำสิ่งที่มันดีที่สุดเลยคือพี่เดียน่าเขาสปอนเซอร์เราทุกอย่าง ทั้งที่เขาอะ ไม่ไม่ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาแบบเขาเช็คเขาดูเขาอะไรทุกอย่างคือ ต้องบอกเลยว่าเป็นการไป ไหว้ถวายแม่ไอ่อย่างมีความสุขแล้วก็ได้กินของอร่อยด้วยค่ะ ได้เข้าไปขอพรแม่ไอ่ใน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 ศาลของของแม่ไอ่ด้วยเพราะว่าปกติเขาจะล็อกเอาไว้ แต่เราก็ได้มีโอกาสที่ไปไหว้แล้วก็ถวายอ่ารำถวายท่านแล้วก็มีการบวงสรวงอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ เล็กๆ